สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Super Smash นะครับ Bros Ultimate นะครับเอาล่ะผมได้ลงคลิปของ sephiroth ไปเนี่ยประมาณ2คลิปนะครับวันนี้ เราจะมาเล่นโปเกมอนของ sephiroth กันครับเฮ้ย sephiroth มีโปเกมอนเหรอมี <laughs> เขาชอบล้อกันด้วยนะครับ มันจะเป็นตัวนี้ฮะนี่ตัวนี้เลย คราวเนี่ยจะมีอิซาเบลครับจริงๆอิซาเบลไม่ใช่โปเกมอนนะครับแต่ว่าเหมือนแบบเหมือนเป็นคู่หูกันนะเพราะมันมีในรูปภาพนั่นก็คือพีชูครับพีชูเนี่ยจะยืนคู่กับ sephiroth นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่น sephiroth เอ้ยวันนี้จะมาเล่นพีชูนะครับมา เฮ้ย คนพร้อมไวมากอ่ะ มาเจอใครเจอโคอี้เหรอ มีคนญี่ปุ่นด้วย มาวันนี้พีชูจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะครับ พีชูก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบเล่นนะครับชอบเล่นมากๆตอนแรกผมโคตรเกลียดเลยเกลียดพีชูมาก แบบกลางอย่างงู้นกลางอย่างงี้พอเล่นเอปุ๊บแม่งชอบเฉยเลย <laughs> เอามาเจอกับพีชนะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะคนที่เล่นพีชเท่าไหร่ มา Thunder Shock ครับ นี่เนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยมาเอ้ย Thunder สวย เป๊ะเลย อยาก spike ครับแต่ spike ไม่ได้ นี่ parry สำเร็จฮะแต่ไม่เป็นไรค่อยๆต่อยก็ได้ครับมา smash ล่างครับช็อตครับนี่แน่หมุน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  นี่แน่สแมชหน้าครับยังไม่ตาย spike สักที ไม่ได้ เอ้ย นี่แน่ค่อยๆต่อค่อยๆต่อ มา100 กว่ามันถึงเวลาแล้วโอ้โหไม่ถึงอุ้ยอุ้ยเกือบ นี่แน่เคลียร์ ยังไม่ตายเลย โอ้ยมีปลา เอ้ยชิบหายระเบิดระเบิดระเบิดโอ้นึกว่าตัวเองจะโดนซะแล้ว <laughs> รีบช็อตรีบช็อตรัวๆเลยให้มันระเบิดไม่ Thunder ไม่โดนครับ ค่อยๆต่อค่อยๆต่อ ขอสัก 50% กำลังดี เอ้ยไม่แน่ โอ้โห ยังปี มานี่เลยไปสไปไม่ได้ โอ้โหโดนเจาะโอ้โหตบทีครับ เหมือนจะเอามงกุฎฟาดนะตะกี้ นี่เนี่ย ไม่โดน โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยอะไรเรียกพี่ต๊อดมาทำไม เราไม่ตีนะ <laughs> ค่อยๆแซะค่อยๆแซะเอ้ย Thunder โดนอยู่ครับแต่เราก็โดนไปนิดหน่อย มีฮัตชงฮัตช่าฮัตชงฮัตช่ามาลงมาลงมาไม่ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นี่แน่ Thunder หนึ่งทีลงมา เอ้ยเคลียร์ไม่ได้ เข้มว่ะ <laughs> คนนี้อย่างเข้มเลย ยังไง เอ้ยโอ้พี่ด้านพี่ด้าน เอ้ยเอ้ยโหยัง ปี มาดิมาดิมาดินะอุ้ยนี่น่าจะสแมัชหน้าไปนะเมื่อกี้ เอ้ยเรียบร้อย โอ้กว่าจะไป โอ้เข้มมากเลยเข้มจริงๆอ่ะ นี่ปี ตอนผมเล่นพีจูอ่ะเพื่อนผมไม่ค่อยชอบ ตัวมันไวแล้วมันก็ตัวเล็กมันตีไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับสำหรับพีชูแต่ผมชอบนะมันตีแรงเร็วแต่ข้อเสียแค่แบบว่า ออกท่าละไปที่มันเกี่ยวพวกกระแสไฟฟ้ามันก็เลือดลดแล้วอะ มาครับคู่ต่อไปครับ เจอกับ ดาร์คพีชครับ semi-final คราฟเตอร์ X2 มา นานทีเจอชื่อแนวๆนี้นะปกติจะเจอชื่อแบบ เขาเรียกว่าไงนะเป็น ชื่อคนธรรมดา นานทีจะเจอชื่ออย่างเงี้ย มา ธนูเหรอบอกเลยว่าธนูเนี่ยยิงไม่โดนหรอกนะเพราะตัวเราเตี้ย <laughs> ก้มเดินยังได้เลยไม่เนี่ยมงไป มา เฮ้ย นี่ โดดเป็นลิงโอ้ โอ้ปีจู อยู่แล้วเราตีไปเนี่ยเขาแจ๊บมาเนี่ยนะเราตีไปหลายฮิตเขาแจ๊บทีนึงเกือบแรงกว่าเราอีกนะ ไม่โดน ต้องระวังฮะโหระวังอยู่ท่าเดียวครับไอ้ท่าที่มันเป็นหมัดของมันอะเอ้า โอ้โหอุตส่าห์สไปได้แต่ขึ้นไม่ได้ครับผมควบคุมผิดทิศทางหน่อย เอ้ยอุ้มมันตีโดนเมื่อกี้เผลอยืนอยู่ นี่มานี่เลยดอกไม่ได้ ใส่กูช็อกอะไรไป บอกเลยท่านี้จะไม่มีวันโดนเด็ดขาด เพราะมันเจ็บ เอ้ยเจ็บอีกแล้ว ปีปีเอ้ยเออแม่งเลยปีสองไม่ออก อะไรอะไรอะไรมานี่เลย ไปทางนู้นสไปไม่ได้ เอ้ยขี้ยา มีเหยียบหัวเหยียบหัว อะไรอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะ <laughs> น่ารักมากพี่จูนเอ้ย มามามานี่แน่ดักดัก ลงมาทันเดอร์ไม่โดนนี่แน่สแมัชหน้าไปเต็มเต็มครับเรียบร้อย โอเคดาร์คพิท ก็ผ่านมา เอาล่ะคู่ชิงเนี่ย ผมไม่อยากเจอสุดน่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์เหมือนจะเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ อีกอันหนึ่งสู้กับใคร อ๋อสู้กับไอ้นี่ชื่ออะไรวะ <laughs> มัสแตงป่าวะ จำชื่อไม่ได้ อ่ะมา เจอกับโจ๊กเกอร์ครับ สมพรปากจริงๆ เอาล่ะโจ๊กเกอร์ top เลย มา ต้องระวังไอ้นี่หน่อยฮะระวังตอนมันเรียก อาเซงมา น่ากลัว เอ้ยค่อยๆต่อค่อยๆต่อครับหมุนตัวครับหมุนตัวแบบไม่ต้องเสียเลือด <laughs> เพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้าโอ้ แต่มาออกเร็วอยู่ปี นี่ ไม่โดน เอ้ยโอ้โหสไลด์เหรอเนี่ย เปอร์เซ็นต์เราเยอะกว่าประมาณเท่าตัวละ เอ้ย รอบตัว ขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะฮะ อ้อ นี่ ว่าไงลงมาเอ้ย จังหวะเมื่อกี้มันกระโดดอีกชั้นหนึ่ง เอ้ย โอ้ สิ่งที่เราดักมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดเลยอะ เอ้ยโอ้ผิดทางแต่เมื่อกี้ถ้าเกิดโดนเคาน์เตอร์นี่ก็เจ็บเลยนะ ต้องระวังเคาน์เตอร์เหมือนกัน เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> นึกว่าจะตกแล้ว เอ้ยดักได้ไหมได้เว้ยมา133มาเลยมาเลย ขอสักหน่อยขอสักหน่อยได้ไหม โอ้ยจับโยน โอ้ โอ้โถเอ้ยเฮ้ยอะไร teabag เหรอ teabag ใส่เหรอเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห เห็น teabag มันเป็นการลุกนั่ง เฮ้ย โอ้ย ทำไงดีวะ เอ้ย ขอรักษาระยะ อยู่ใกล้ๆนี่โดนเหมือนโดนเป็นชุดเลย อะไรวะไฟฟ้าเราไปแบบตรงๆเราโดนลูกนั้นเต็มๆเลยเนี่ย ไป เอ้ยเต็ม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  มาเอาไปดิโอ้โหยังขึ้นมาได้นะเมื่อกี้อุตส่าห์แบบเหมือนทันเดอร์ช็อคโดนแล้วอะ ยัง ปีจูไม่มีวันตายปีจูไปอมตะ <laughs> ปีจูไปอมตะ เอ้ย โอ้ยยัง เอ้ยโอ้ยเกือบ เอ้ยเจ้าคอมพิว <laughs> อุ้ยไม่โดน ไปทางนู้นหน่อยเราอยากสไปจังหวะนี้ล่ะ โอ้ไม่ได้ เอ้ย เอ้ย159 159ไป ทำได้ช็อกโดนเรียบร้อยเย้ <laughs> โอ้ 165% น่ะ ปี โอเคครับ ก็สำหรับคลิปของพีจูนะครับ ก็สามารถกวาดแชมป์ได้นะครับ <laughs> ดูสิพีจูน่ารักไหมอุตส่าห์ใส่ดอกไม้ด้วยเนี่ย ไป มารับถ้วยรางวัลกันดีกว่า โอ้เข้มมากเลยโจ๊กเกอร์เข้ม ตอนแรกคิดว่าพีชเข้มสุดนะไอ้รอบแรกอ่ะโอ้อันนี้เข้มกว่า โอเค GG ครับ เอาละครับก็ใครที่ชอบครับสำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับโอเคไว้วันหน้านะครับว่าเราจะมาเล่นตัวอะไรครับลงในทัวร์นาเมนต์นะครับโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ